เอามันกระถุง
เออ
โอ้ยปลาดุกเข้าบ่เด่นเต้นออกบ่
เดี๋ยวบอก
เฮ้ย
บอกแล้ว จำมันจำมันจำของเลยมันจำเลยเนี่ย
เอาแมงนี่ล่ะแมว
โอ้
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้หากินแบบลูกอีสานใต้ได้ออกมาหาใส่เบ็ดครับพี่น้อง
แต่ห่างเลย
นี่ครับกี่มายามแล้วหลังแรกเอาเอาก่อนนี่ยุบยุบเลยครับพี่น้อง
ปลาสลามด้วยเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อย
ปลาสลามครับมา หากินแบบลูกอีสานใต้เนาะพี่น้องเนาะแต่จิมา หายไปโดนก็สิกลับมา
มีคนกินอยู่
อยู่ละแต่ว่าหัว
ครับมาหากินแบบลูกอีสานใต้
จับไปเลยจับไปเลย
ห่างหายไปโดน ที่ได้กลับมารอบนี้ก็หลังแรกแหกมันเลยครับหลังแรกครับ
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่ง
หลังแรกแหกมันบ่เนาะปลาอหย่างเนาะลุ้นกันครับ
เออถืออยู่ ยังอยู่ยังอยู่อยู่
ปลาดุกว่าซั่นโอ้ยตัวปลา ธรรมชาติครับ เฮาก็บ่แนวบ่มีแนวตักเนาะ
บ่บ่บ่
ลูกยังลูกอยู่
อืม
โอ้ยตัวงามเด้ นี่แหละครับหากินแบบอีสานใต้ครับ
บ่บ่บ่
หากินแบบลูกอีสานเนาะมาไกลแฮงมื้อนี้
ปลาสลามด้วยเนี่ย
โอ้ยพี่น้อง
ดีครับ
ปลาสลามเลยนะ
พูดน่ะเบิ่งตัวปลาตะสอนเทียบมือดู
คือปลาสลามแท้ ฮะ
เทียบมือกับปลาดู
ว่าเลยปลาสลามตัวนี้
เทียบแขนเทียบแขนคือเทียบแขน
เออเทียบใส่แขนดูเอาครับนี่พ่อใหญ่สอน
นี่ครับ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
หากินแบบลูกอีสานใต้คือกันครับผม
ปลาสลามเนี่ยเนาะ
เอา
โอเคครับ ถ้ารุ่นต่อไปครับหลังแรกแหกมันเลยครับนี่โอ้เสียใส่ถุง
หลังแรกครับ
เบ้ย สวยๆ
คือปลาสลามเนาะ เนาะ
สามตัวสี่ตัวดุนเนี่ย เนาะ
อืม
รวมแล้วสี่ตัวดุน
แล้วมันบริเนาะตอนนี้
นี่ครับหลังแรกครับหลังแรก
หลังแรกแหกมันครับถ้าเบิ่งหลังต่อไป มื้อนี้เฮามา จาก ชลบุรีมาหากินอยู่ไสก็มื้อนี้
ใจเงี้ยวครับ
แปลงยาวว่าซั่น
ใจทั้งเช้า
เชิงเซา ไกลเติบอยู่เด้อครับ ก็บ่ปานใดดอกวะบ่ได้ย่างมาเนาะขี่รถมา
สนุกว่า
<laughs> เอาปลดได้ไปป่า
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาครับตอนนี้ได้แยกทางกันเนาะครับเนาะ
แยกทางแยกทางครับ
ผมก็มาครับพ่อใหญ่สอนคือเก่า
แยกทางครับแยกทาง
หนีกันหน่อย อันนี้ก็กิริต เงี้ยยัง โอ้ยพี่น้องเอ้ย สอนเด้อ ถือครับถือแล้วนี่
ครับถือแล้วครับถือแล้วถือแล้ว
อัน หนีบหนีบเลยมัน ไปยังโอ้ยพอ
ถือครับถือแล้ว ตัวแรกตัวแรกครับแห้งมัน
นี่ มาแต้มสองเฮาแต้มสองแล้ว
อืม เรียกออกมากับ
โอ้คือกินเลิกแท้
โอเคแล้ว เรียกออกมาพอได้กินแล้ว
นี่ครับหากินแบบลูกอีสานใต้เนาะครับพอได้กินอยู่
อืม
ตัวบ่ใหญ่ก็พอปน เนาะครับถ้าเบิ่งหลังต่อไปเฮา ปลดปลาอยู่ตอนนี้กินเลือกแห้ง เอาไปครับ รุ่นหลังต่อไป อีกพูละยี่สิบกว่าหลังพูละ
ยี่สิบสามสิบหลังหุ่นอ่ะ
อืม อุ้ยถึงพี่น้องเอ้ย
ถือครับถือครับถือถือพี่น้อง
หลังนี้ถึงหลังนี้ถึง
ปะคอครับปะคอ
เอาเอาดีๆ น่าจะประคอละอู้
ถือถือครับ
เบิ่ง โตมันอยู่ใส่ละเพิ่นส่ง
ถือครับถือถือถือ
เอาดีเฮา เออนั่นน่ะยก ยกขึ้นมาบัดนี้เออใส่ถุง อู้กินเลือก
บ่เลือกแล้วดิเกือบรุดตัวนั้น
ใส่เลือกแล้วเข้าคอมันเออ
แม่นบ่
นี่ครับพี่น้องโว้ย ใส่สวยใส่สวย พุ่น เต็มคอ เอาพ่อใหญ่สอนแล้วปลดเอา พอได้อยู่ครับพอ กำมือหนึ่งนี่ละ กับ
ปนน้อยปนน้อย
อืมบ่น้อยดิส่ำนี้
ซ้ำปนน้อย
ได้ปนหลายอยู่ดิใส่แม่นเบิดตัวนี่ ได้บ่
ได้อยู่
เออนั่น อัน รอบละส่ำนี้ส่ำนี้ยางยามเบิดคืนมันกรุบแหล้ว พี่น้อง ถืออยู่เห็นว่าก็ได้
ใส่ถุงน้ำเนาะตามธรรมชาติหมูมันจะกินบ่กินเนาะ
อืม อืม มันก็พอได้อยู่เดะล่ะ ก็เฮ็ดงานไปก็มาหากินยามว่างก็มาหากินครับแต่ก็ส่วนน้อยดอกหวะ
<coughs> สิได้มา
อืมที่ได้มาพ้อหน้าพ้อตากัน คันบ่ฟ้าวยามมันก็หลุดเบิด เงี่ยก็หล่อนดี ขี้กระเดียนเราก็ได้ ไปครับเบิ่งหลังต่อไป ให้หน้าฝั่งนี้บ่จวดเลยวะเนาะ
อืม
จวดฝั่งตื้น
ฟังน้ำตื้น อ๋ออยู่ฟัง
ทางนี้บ่ถือครับเอาถ้ารุ่นหลังต่อไปเนาะพี่น้อง เอาครับ บัดนี้รอบสุดท้ายเฮาแล้วโอ้ยถือปลาตองว่ะ
อยู่ท้ายครับ ปะตองปะตองครับ
โอ้ยบ่แม่นตัวน้อยเด้พี่น้องเอ้ย ตัวงามปลาตองเบิ่งติล่ะ อืม เบิ่ง บ่ขี้ให้เด้อครับตัวปลา เอาเดี๋ยว เก็บใส่ถุงเฮาบาดนี้ พุ่นน่ะ
ปะตองอีกแล้ว โอ้ยแถวนี้มีแต่ปะตองบ่
ดีบ่มีปลาไผ่
อืม
อืม
อย่าง เด็กสี่ ก็ได้
รอบโตสองตัวพี่น้องพอได้ก็เอาได้ว่าแต่ยังกินเอาเบิดละเท่านี้ โอเคครับถ้ารุ่นหลังต่อไป รอบสุดท้ายครับรอบนี้ เสียบเป็นโต
ตีห้า
ไป พุ่นละ
ตีห้าค่อยว่ากันอีกทีนึง
ทีห้าค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง แบตก็สิเบิดแล้วครับ เนี่ยปลาตอง ในหน้าก็ได้ มีสุมีคู่ปลา
มีทุกอย่าง มีไปทุกอย่าง
ไป หลังนี้ไว้ยังไง
โอ้หลุด
หืม
หลุดหลุดนี่
หลุด
อืม ห้อยกัดเหยื่อ รอบนี้คือรอบสุดท้ายมือน กูเบ็ดครับ มือนกูเบ็ด
นี่อะไรวะเธอ
เออมันดินอยู่นะ
หัวปะนี่นะ เฮ้ยถึกถึกถึกตัวนี้ได้อยู่
ถือถือครับถือถือครับ
ปลายัง อื้อ
ปะตองปะตองปะตองกัน
อุ้ย ปลาตองบ่
ปะตองครับปะตอง
เอาจัดปลายังก็จัด อุ้ยปลาเข็งปลาทู
เข่งไง
อู้ใหญ่โอ้โห
เข่งไงครับ
ปลาตัวปลาเข็งแม่
เข่งซีพี่
โอ้โห สอนตัวปลาเข็งนี่วะเอ้า
โอ้
ใส่
มึงครับมึงปลาเข็งนะครับ
ปลาตัวปลาเข็งแม่
ปลาเข็งหน้านะครับมันปลาเข็งเลี้ยงครับเนี่ย
อีพ่ออีแม่ ปลาเข็งมันตัวใหญ่เด้
โอ้
หืม
ใหญ่ครับ
มีเบิ่นขึ้นมาอีกเลย
โอ้
ปาด
ครับครับครับนี่
<coughs> เอาพี่น้อง
มันมันครับมันมัน
ถ้ารุ่นหลังต่อไปครับ ครับสรุปผลงาน เมื่อคืนนี้
เออเอาว่างไปถังด้วยจาน
นี่ครับผลงาน
นี่ละ
นี่ครับ ได้ประมาณแปดโลนี่ละ คูปลา โอ้งามตัวปลา